คนนี้คือแกนนำของคนที่เขาไม่อยากได้ระบบ อ่ากษัตริย์นะคะ เขาอยากจะ เลือกตั้ง และเปลี่ยนระบบเป็น สาธารณรัฐ เขาอยากจะมี การเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ นี่คือแกนนำเขาจะใส่ชุด เสื้อสีเหลืองนะคะ พากันมาประท้วง ตอนวันที่หกที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองค่ะ และก็คณะประท้วงของเขากลุ่มของเขาก็ใส่เสื้อเหลืองนะคะ อ่า ที่นี่นะคะเป็นประเทศที่เขาเจริญและพัฒนาแล้ว และเป็นประเทศที่เขาปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วค่ะ เขาสามารถอ่า มาประท้วงเชิงสัญลักษณ์ และก็เขาสามารถวิพากษ์วิจารณ์ สถาบันได้ล้อเลียนได้เห็นต่างได้ และสามารถ ยืนประท้วงแบบไม่มีใครต้องโดนติดคุกติดตารางสักคนเดียวค่ะ ขนาดว่านี่นะเป็นงานใหญ่ด้วยเป็นงานสำคัญด้วยเป็นงานระดับโลกและก็บุคคลสำคัญนะคะ คนใหญ่คนโต ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับโลกและก็กษัตริย์หลายราชวงศ์นะคะ ทั่วโลกเขาก็เดินทางไปในงาน วัน ตอนวันที่หกที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองค่ะ ที่เขาเรียกว่าเป็นงาน Coronation ของประเทศอังกฤษนะคะ เป็นการ เฉลิมใส่มงกุฎพี่ก็เรียกแบบง่ายๆภาษาชาวบ้านนะคะ พี่จะไม่ค่อยรู้ภาษา ถ้าเป็นทางการนะคะ ไม่ ต้องพูดภาษาลิเกนะคะ เราพูดบ้านๆภาษาเท่าเทียมนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ เขาสามารถประท้วงได้ เขาสามารถ ออกแสดงความคิดเห็นได้ ไม่มีใครโดนจับติดคุกสักคนเดียวค่ะ นี่ไงเป็นประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว และเป็นประเทศที่เขาเจริญแล้ว เขาเจริญทางความคิด ไม่มีใคร คนที่รักเจ้าอ่ะ คนที่เขาศรัทธาสถาบันก็ไม่มีใครมาตบมาตีนะคะ ก็อยากจะให้คนไทยนะคะ ที่บ้าคลั่งสถาบันพระมหากษัตริย์นะที่บ้าคลั่งเจ้านะคะ ได้มองเห็นประเทศที่เขาเจริญพัฒนา ให้อ่า อ่าเข้าใจด้วยค่ะ ไม่ใช่เห็นคนอื่นเขาเห็นต่างจากเรามาตบมาตีมาไล่มาฆ่า นะคะ มันไม่ถูกต้องเลย เพราะว่าเขาบอกว่า อ่าเขาสามารถทำได้ กษัตริย์ราชวงศ์น่ะ เขาน่ะ เลี้ยงดูและก็เสียภาษีให้ทุกปี มากมายมหาศาล แต่สำหรับอังกฤษแล้วพี่คิดว่าเสียภาษีปีหนึ่งนะคะ ประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ฟังคลิปนี้อยู่ถ้าเกิดว่าพี่พูดผิดก็อ่า ก็ขอโทษด้วยและก็ช่วยเขียนบอกด้วยนะคะ ได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่แต่รู้สึกว่า ห้าพัน ล้านบาทต่อปีนะคะ เหมือนกษัตริย์ญี่ปุ่น อันนี้ถ้าผิดพลาดอะไรก็ เขียนบอกพี่ด้วยนะคะเพราะว่าไม่พี่ไม่รู้พี่เคยได้ยินมีคนเขาบอกนะคะแต่ต้องไปเช็คดูแล้วเดี๋ยว <laughs> คราวคราวหน้าก่อนจะไปเช็คดูนะคะก็ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจเห็นไหมประเทศ เขาน่ะ สามารถทำได้ประเทศไทยเราก็สามารถทำได้เขาทำประชามติทุกปีนะคะ ที่อ่ะสวีเดนเขาก็มีคนที่เขาไม่เอาเจ้านะคะแต่ยังเป็นกลุ่มคนน้อยแต่เขาสามารถแสดงออกได้มันไม่ผิดกฎหมายค่ะเพราะว่ามันเป็นระบบระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและก็กษัตริย์น่ะเป็นแค่สัญลักษณ์กษัตริย์ไม่มีอำนาจประชาชนเขามีอำนาจเยอะกว่ากษัตริย์ค่ะเพราะว่าประชาชนน่ะเขาเป็นคนเอางบภาษีทุกบาททุกสตางค์ของเขาน่ะ อ่า เลี้ยงดูราชวงศ์ค่ะก็อยาก ฝากไปถึงหมอวรงค์และก็ นายชัยวุฒิและหลายคนฝั่งอนุรักษ์นิยมด้วย พวกคุณก็รู้ว่าเขาสามารถทำได้แต่เพราะว่าพวกคุณน่ะ อ่าอยากได้ผลประโยชน์ก็ดูสินะไอ้พวกหมอหยองไอ้พวกไอ้ไอ้ประสิทธิ์เจียวกกแล้วก็ไอ้ไอ้พวกอ่า ชื่ออะไรเอมินนี่แล้วก็เร็วๆนี้ก็อ่าพระอาจารย์คม เห็นไหม พวกนี้มันจะหาผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละไอ้คนดีน่ะไอ้ที่โหนเจ้าหาเสียงเหมือนกันแหละไอ้พวกโหนเจ้าหาเสียงเห็นไหมฝ่ายพวกไอ้พรรคของทหารแล้วก็ไอ้พรรค อ่าอนุรักษ์นิยมน่ะ พวกมันน่ะอันที่จริงแล้วน่ะไอ้มหนึ่งหนึ่งสองนี่น่ะ อ่า ที่มันน่ะ ไล่จับคนนู้นคนนี้ยัดคดีน่ะ มันเป็นผลประโยชน์หากินของพวกมันล้วนๆมันโหนเจ้าหากิน มันเป็นกฎหมายที่ปิดปากมันเป็นกฎหมายที่คอร์รัปชันเยอะมากมันมันไม่สามารถให้ใครไปตรวจสอบได้ไม่ว่าจะเป็นโครงการ สี่พัน กว่าโครงการเหมือนกันแหละไอ้พวกเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐน่ะ มันก็โอ้โหแดกกันคอร์รัปชันกันเยอะมากแต่ละโครงการก็ดูไอ้ป้ายอวยไส้แตกแหกไส้ฉีกเนี่ย ป้ายใหญ่ๆก็สิบกว่าล้านบาท มันแดกกันไปเป็นโอ้โห แบกแดกจนแบบพุงกลางอ่ะแดกจนเดินไม่ไหวอ่ะ แต่คนไทยน่ะถูกหลอกเพราะว่าเขาเอาเจ้ามาหากินมาห้อยโหน และเขาได้ผลประโยชน์มากมายมหาศาลเขาร่ำรวยมันเป็นวิธีการที่คอร์รัปชันมาก นี่ไงประเทศไทยมันถึงไม่เจริญเพราะว่าไม่สามารถออกความคิดเห็นอะไรได้มันเป็น กฎหมายมหนึ่งหนึ่งสองเอามาปิดปากประชาชนก็อยากให้ประชาชนน่ะคนไทยน่ะได้ตาสว่างค่ะ ก็ฟังดูพรรคก้าวไกลเขาก็อธิบายหลายอย่างอ่ะให้เปิดหูเปิดตาเสียมั่งไม่ใช่ว่าคิดว่าอะไรอะไรเขาจะล้มล้างสถาบันมันไม่ใช่เขาอยากจะให้เปิด ให้โปร่งใสตรวจสอบได้งบประมาณใช้ไปแต่ละบาทแต่ละสตางค์ของคนไทยทั้งนั้นมันเยอะแยะมากมายมหาศาลแทนที่จะเอามาทำเป็นรัฐสวัสดิการดีๆให้กับคนไทยเกิดถึงตาย ดูสิน่ะ เขาก็ มาไล่เจ้าต่อหน้าต่อตา เขาก็ไม่เห็นเจ้าเขาก็ใจกว้างเขาไม่ใจแคบ นี่คือประเทศที่เขาพัฒนาแล้วก็อยากให้ประเทศไทยดูเป็นตัวอย่างค่ะ ดูสิน่ะ องค์รัชทายาทของเขาน่ะ ก็นั่งเคารพเด็ก ถ้าเป็นกะลาแลนด์โหเด็กหมอบกราบแล้วเนี่ย มันดูสง่างามและก็ดูดีมาก และก็เขาจะอยู่ยั่งยืนกับประชาชน เพราะว่าเขาฟังเสียงประชาชนค่ะ